สวัสดีค่ะ วันนี้หนูขอมาแจ้งยกเลิกขอบริจาคเลือดนะคะ เพราะว่าวันนี้ 3:40 เลลินลูกสาวหนูได้เสียไปอย่างสงบค่ะ เขาหลับไปแล้วหลับเลย หนูอยากจะกราบขอบคุณ donor ทุกท่านจากใจนะคะ แล้วหนูสำนึกบุญคุณพวกคุณเสมอ หากพวกคุณมีอะไรให้หนูตอบแทน สามารถเอ่ยมาได้เลยนะคะ แล้วก็มีแค่นี้นะคะ หนูอยากจะขอบคุณ ส่วนลูกหนูก็ เขาไม่ทรมานแล้วค่ะ แต่คนที่ทรมานคือหนูค่ะ หนูซึ้งในน้ำใจทุกท่านค่ะที่เมตตาเลลินค่ะ หนูขอบพระคุณจากใจจริงๆนะคะ ขอบคุณค่ะ